สบายดีมือนี้มาพอกับนาง่องข้าวฝ่งคองมือนี้นางสิพ้ามาแกงขี้เหล็กเนาะก่อนเ้าสิไปแกงเขาก็มาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนว่ามียังน่อันนี้ก็เป็นขี้เหล็กเนาะเขาต้มแล้วแล้วก็ตําไว้แล้วเอแห้งอันนี้ก็เป็นนางงัวต้มแล้วแล้วก็เอามาซอยนิดน้อยอันนี้ก็สิเป็นน้ำยานางอันนี้ก็สิเป็นผักข้าเนาะผักขาก็จะมีผักอีตูใบผักบัวหัวซิงไข่แล้วก็ใส่ผักคะน้าหน่อยหนึ่งเหมือนี้แล้วก็มาเบิงเคเถ่องรุ้งกันเลยอันนี้ก็สิเป็นข้าเบื่อเนาะเ แล้วก็ซีมีมักเพ็ดแล้วก็หัวผักบัวแดงเฮาตำไว้เป็นน้ำปลาแดกเกลือแป้งนัวโอเคบัดนี้เฮาไปลงมือแกงกันเลยมาข้างหมอ้อใสน่น้ำยานางลงไปวัวิงไทยหมักเพ็ดกับผักบัวแดงใส่ข่าเบื่อลงไปเนาะใส่ข่าเบื่อลงไปแล้วเฮากระคนเนะาะบรหั่นสิไหม่ก้นหม้อได้ข่าเบือ่อเขาแล้วก็ใสน่นางลงไป ใส่น้ำเละๆแกงขีเล็กมาอนีใส่เครื่องปรุงลงไปเลยน้ำปลาเด็ดแป้งนัวเกลือป่นใส่ขีเล็กลงไปโอเคบบดน,นี้เขากระถาหม,มอฝดเนาะพระจังมาชิมมึงรสชาติกัน มาหลังจากเ่าป้าให้มันผดสักพักหนึ่งเนาะเขาก็ซิมรสาตาแล้วแหละแบบนี้เขาก็ซิเอาพักลงพักบัวพักอีตูพกักคะใส่ลงพร้อมกันเลยหอ,หอมหอมเห็นไหเนี่น,น,นังเน้นเนียนสักแบ โอเคบนันี้ปิดแก๊สเลยพร้อมเสิร์ฟอุย้ยมันจะแซ่บขนาดมาพี่น้องแล้วอะไรบะนี้ เสิร์ฟกับข้าวเหนียวห่อนๆแซบคักแกงขีเล็กเนาะสูตรลาวบัานเฮ้านี่แหละสูตรบ้านนางเองนี่แหละแซบแซบหอมๆนี่แกงขีเล็กห่อนหอนปั้นข้าวเหนียวคุ้ยบ้านนี่แซบ นังกับโบไรแคงเนาะโบหยาเพราะว่าแบบเขาซื้อนังงัวแบบข้าต้มแล้วถ้าวพายอยู่ไทยกับอยู่ตามตลาดซดหาซิมีเนาะโอเคสำหรับเมนูนี้ถ้าพายหมกักก็อย่าลืมกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ให้นั่งน้ำแน่เนาะส่วนสูตรส่วนผสมนงสิจดวไว้หายตคลคีวิดีโอคือเก่าถ้าวพายอยากเห็ดกินกน็สามารถเอาไปทำตามได้เนาะรับรองว่ากินได้แน่นอนสำหรับมื้อนี่ก็สิขอตลลัวลาไปก่อนบา,บายบายสบายดี